สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ มื้อนี้สิพาทุกคนมายามบ่วงหนูครับ บ่ฮู้ว่าสิถืกหรือบ่ถืกเด้อครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5 กว่าๆ ครับ ใกล้ฮอด 6 โมงเช้าแล้วครับ มาแต่เช้าครับมื้อนี้ ใส่ไว้แลงวานนี้ครับ ใส่บ่วงหนู นี่ครับแหล่ง เป็นคันคูสระครับ นี่ครับ น้ำป่าหญ้าคาครับ ใส่ไว้ 25 หลังครับ บ่วงลวดครับ นี่ครับ หม่องสิใส่ไว้ นี่ บ่ถืกครับอันแรก เก็บก่อนครับ อันที่สองก็บ่ถืกครับ แต่บ่วง คือกับถืกกัดเนี่ยนะครับ ให้เบิ่งนะ เป็นยึกยักยึกยักนะครับ นี่ครับ อันที่สาม อันที่สามก็เบิ่งโลดบ่วงนะครับ ฮอดบ่วงอยู่ในทางครับ มันหักออกมาข้างๆ เลยครับ น่าจะออกครับหนูนี่ อันที่สี่นะครับ อันที่สี่ก็ลอยฟ้าครับ บ่วงตัวนี้ รูดหน่อยนึงครับ มาเบิ่งอันที่ห้า อันที่ห้า อ้าว พี่น้อง อันที่ห้าเหี่ยแล้วครับ ใส่ไว้หม่องนี้นะครับนี่ ใส่ไว้ระหว่างนี้ครับ บ่ฮู้ว่ามันลากไปทางไหนครับบาดนี้ น่าจะถืกแล้วครับ หาก่อนครับ หาก่อน นี่ครับ นี่ครับ เห็นแล้วครับ นี่ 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 มันมาคล้องอยู่นี่ครับ นี่ครับ น่าจะมีโต น่าจะมีโตครับ เบิ่งซะก่อนครับ เบิ่งซะก่อน ตัวนี้เก็บไว้ซะก่อนครับ บ่รูดครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับ อุ้ย มีโตแต่แท้ มีโตแต่แท้ นี่ครับ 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 นี่ เป็นไดครับ เป็นได แล้วว่านั้นบ่ได้จักโตแล้วสะดอกมื้อนี้ นี่ครับ อย่างดีครับ ถืกเสย เฮ้ ดี ดี ดีครับ ตัวหนึ่งครับ ผลงานเฮา นี่ครับ ไขว่มันครับนี่ นี่ เห็นบ่ครับ มันขวัดฮากหญ้าคาออกมากินครับนี่ หลายอยู่เด้อครับผม นี่ครับ ทางนี้ก็ดี นี่ทางนี้ก็ดี คุณครับ ทางมาเลยครับ นี่ ทางเข้าไปในพุ้นครับ ตัวนี้ก็บ่ถืกครับ ทางนี้ก็ใส่ไว้ บ่ถืกครับ ตัวนี้ก็ดี ทางนี้ก็ใส่ใน บ่วงบ่หลุดเลยครับ ตัวนี้ก็คือกัน บ่วงบ่หลุดเลยครับ รอบๆ มาทางนี้ครับ โอ้ย ตัวนี้ลมพัดใบไม้ตันทางมันครับ นี่ครับ บ่หลุด ตัวนี้ก็ดี ทางในผมก็มีครับอันนึง ทางในพุ้นครับ โอ้ย บ่ถืก บ่ถืกพี่น้อง ตัวนี้ก็ดี ตัวนี้ก็ไม่ถูก เบิ่งละฮอยมันครับ ทางมาขึ้นมานี่ครับ นี่ ไปนี่ครับ มานี่ มานี่ นี่ครับ ใส่ไว้นี่ นี่ครับ แต่บ่วงบ่รูดครับ บ่วงตัวนี้ก็ดี หรือว่ามีหนูตัวเดียวบ่วะ อยู่นี่ อุ้ย ปลาบ่อนพู้น เบิดครับ อยู่แถวทางนี้ ยังอีกฝั่งพุ้นครับ บาดนี้ ฝั่งทางพุ้นครับ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งฝั่งพุ้นก่อนบาดนี้ สุดท้ายครับฝั่งนั้น ไปครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดฝั่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ หม่องขวยมันครับนี่ ทางในนี่ครับ อยู่ในนี่ครับ พุ้นครับ หม่องหากิน ขวยมันครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่มีเด้อครับ ใส่ลองเบิ่งซื่อๆ ครับ เบิ่งขี้มันคือยังใหม่ๆ อยู่ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ สิได้จักตัวอยู่บ่ทางนี้ ในผมก็มีอันหนึ่งใส่ไว้ นี่ครับ บ่ถืก เก็บครับ บ่ถืกก็ดี มันบ่ค่อยมีทางครับทางนี้ นี่ครับ นี่ก็บ่ถืก จักแม่นทางหนูใหญ่หรือทางหนูท้องขาวครับตัวนี้ อันหนึ่งครับ บ่วงก็ยังคือเก่าครับ อีกอันหนึ่งอยู่ไสหนอบาดนี้ นี่ครับ มีแต่อันบ่รูดครับ น่าจะมันสิบ่เที่ยวแล้วทางนี้ นี่อันหนึ่ง ไม่ถูกครับ ตัวนี้ นั่นคือเก่าครับ มาทางนี้แหละครับ อีกอันหนึ่ง บ่ถูกครับ ตัวนี้ก็ดี นี่ครับ อันนี้ อันนี้ก็ไม่ถูก น่าจะยังเหลืออันสุดท้ายครับบาดนี้ สุดท้ายก็บ่ถืกครับ แล้วแล้วครับบาดนี้พี่น้อง ได้ตัวเดียวเท่านั้นแหละครับ นี่ครับ ยามเบิดสุหลังแล้วครับนี่ นี่ครับ หลังจากที่เฮายามเบิดสุอันแล้วครับ ได้ตัวเดียวเท่านี้แหละครับ กายห่างกันบ่ถืกครับ บ่ถืกสักอัน กายห่างก็ดี ทรงเป็นตามีหลายโตอยู่ครับ หนูก็ดี แต่มันบ่ถืกครับทางนะ ขวยก็มีอยู่ครับ มันพอบ่ถืกครับ ได้ตัวเดียวเท่านี้แหละครับ มื้อนี้ มื้อเช้า ดีครับ ยังได้ตัวเดียวครับ มื้อหน้าก็จักสิใส่ปะไว้หรือบ่ใส่ครับ มันอยู่ไกลครับ ขี้คร้านมายาม ไปแล้วครับ มื้อนี้ได้ตัวเดียวเท่านี้แหละครับ มันหมานครับ ตัวเดียวก็ถือว่าหมานครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับ ไปแล้วครับ มื้อนี้ ลาครับ บ๊ายบายครับ